ตอนนี้เราจะมาทำเกี่ยวกับการ ทำให้ล้อแม็กเนี่ยเงาขึ้นนะครับ คลิปที่แล้วนี่ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งแต่ก็ไม่เงาเท่าคลิปปัจจุบัน ที่จะทำตอนนี้นะครับตอนนี้เงามาก นะครับ คือว่าเวลาล้อแม็กของเราเนี่ยมัน ใช้ไปนานๆใช่ไหมมันจะเป็นขี้เกลืออย่างนี้เห็นไหม จ้ะ เป็นขี้กากขี้เกลือเป็นอย่างเงี้ย ทนผ่านความร้อนความชื้นอะไรนะครับ ดูแล้วไม่งามตา เราก็จะมาแปลสภาพมัน ให้มันเกิดความเงาขึ้น นะ สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับก็น้ำยาลอกสีนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ผมใช้ของ ATM เราต้องลอก เอาน้ำยาลอกสีเนี่ยนะครับอย่าระวังอย่าให้โดนมือนะเพราะมันกัดมือนี่คันยุบยิบยุบยิบไปหมดเลย น้ำยาลอกสีป้ายเข้าไปก่อนนะครับ ป้ายเข้าไปสักพัก ไอ้พวกที่มันเป็นเคลือบเงาใช่ไหมเราพอเราป้าย แต่ทีนี้ผมความจริงผมลอกไปแล้วรอบนึงนะ แต่นี่จะมาทำให้ดูไง มันไม่มีละแลกเกอร์มันออกไปหมดละ สีเคลือบเงาที่เขาเคลือบเอาไว้อะครับ แล้วก็ หาผ้ามาเช็ดออกก็ได้นะครับ อย่าให้โดนมือ ทำยังไงก็ได้ให้แลกเกอร์ที่มันติดอยู่ค้างอยู่ออกให้หมดนะครับ เห็นไหม ออกแล้ว แลกเกอร์เคลือบเงาออกไปแล้ว นะ ทีนี้ก็ <coughs> หลังจากที่เรา ลอกแลกเกอร์ออกหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีแล้วนะ เราคิดว่าเราลอกออกหมดแล้วเนาะ เราก็ ไปซื้อใบขัดนะครับใบขัดที่มันเป็นผ้าเนี่ยอันนี้มัน80 บาทเป็นผ้านะ ซื้อใบขัดมานะครับ ถ้าใครมีลูกหนูก็ใช้อย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรเนี่ย เครื่องเจียใช่ไหม ไม่รู้ว่าแต่แถวบ้านผมเขาเรียกว่าลูกหนู ไม่รู้เหมือนลูกหนูตรงไหนวะ อ่ะ หลังจากนั้น ก็ไปซื้อ ไขปลาวาฬ นะครับ จะเอาเป็นแบบครีมก็ได้หรือว่าจะเอาเป็นแบบแท่งก็ได้ นะ แล้วก็ เริ่มทำการขัด ตรงขอบนี่มันจะทำยากหน่อย นี่ครับก็เอาไขปลาวาฬ ปาดเบาๆพอแล้ว แล้วก็ลงเอาใกล้ๆ เงาเลยทีเดียว เห็นไหมครับ สูตรนี้ง่ายมากเลย ออกกล้องหน่อยครับ ท่านจะเห็นว่ามัน เงาไหมเหมือนใหม่เลยเนาะ นี่นะ มันจะมีลูกที่ผมทำเสร็จแล้วหนึ่งลูกอ่ะ อันนี้ง่ายมาก นะครับ แต่ว่า บางครั้งเนี่ย ตรงที่มันเป็นคราบๆเนี่ยเราก็ต้องใช้ไข่ปลาวาฬจี้หน่อยนึงจี้ค่อยๆแล้วค่อยๆไล่ไปไล่ไปไล่ไป เดี๋ยวก็หมดเองนะครับเนี่ยเงาวับเลยขี้กากขี้เกลือหายหมดไม่ต้องไปซื้อล้อใหม่นะครับ ยุคนี้ประหยัดตังเอาวิธีแบบบ้านๆ บอกต่อกันไปนะครับ ปัดเงาเอาแต่ถ้าเราลอกแลกเกอร์ออกไม่หมดเห็นไหมครับเราจะลอกแลกเกอร์ออกไม่หมดใช่ไหม เนี่ยมันจะมาเสียเวลามันจะช้าหน่อยถ้าแลกเกอร์เราลอกหมดมันจะเงาขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ระหว่างไอ้ตรงที่ยังไม่ได้ขัดใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วตรงที่ขัดเป็นไงเหมือนแก้วเลย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงลูกที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ผมทำเสร็จแล้วนะ ใสเหมือนแก้วเลย ครับ ก็แนะนำกันไป ล้อแม็กของเรา ใสเหมือนแก้วเงาสว่างวาบแต่ลูกนี้ไม่ได้ขัดเพราะว่ามันธรรมชาติของมันเนี่ยแต่จะแพ้ไอ้ตัวที่มันขัดใช่ไหมนะ โอเคครับ มาฝากกันวิธีขัด ล้อแม็กให้เงาขึ้นตา โอ้ยตัวที่ขัดให้เงาจริง ไม่ยากนะครับ สีลอกสี น้ำยาลอกสีหนึ่งอันนะครับใช้แปรงจุ่มก็ได้แปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้วเนี่ยแปรงสีฟันที่เราไม่ใช้แล้วหนึ่งอัน เอาถังหนึ่งอัน น้ำยาลอกสีเนี่ยตอนเปิดระวังนะครับเพราะว่ามันมีอะไรมันจะระเบิดอ่ะค่อยๆเปิดเดี๋ยวระเบิดใส่หน้า แล้วละอองสีมันจะติดเรา มันจะปุ๊บออกมาเลยนะครับค่อยๆเปิดตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆอ่ะ นะ แล้วก็มีอะไร ใบขัด ที่เป็นผ้านะครับใบขัดที่เป็นผ้าแล้วไขปลาวาฬเนี่ย ก็ลองเอาไปทำดูนะครับเผื่อล้อเราจะได้เงาขึ้น